สวัสดีครับทุกคน Birth การเกิดเกิดใหม่เกิดแล้วเกิดอีกแล้วก็ที่สุดไป <laughs> ดูดิเอาซะเหี่ยวแห้งเลยเออทุกคนวันนี้มันมีเกมเกมหนึ่งเหมาะสำหรับคนเหงาๆที่สร้างเพื่อนจากซากศพนะแต่ว่าจะเป็นอย่างไรแต่ผมมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่ารักนะอันนี้คือยังไงให้เราเอาวางไว้ตรงนี้อ๋อฮะแล้วก็เริ่มครับอ๋อ เฮ้ยเจ๋งอ่ะมีชาหนึ่งเหมือนจะต้องเทไหม ฮะนะ ฮะนะ อ่ายกด้วยโอเค อ๋อ เป็นเกมที่เข้าใจไม่ยากนะขนมปังครับวางลงไปแล้วก็น่าจะต้องกดไหมอืมดีแล้วไงอ่ะ เฮ้ยชอบเสียงเขานะเฮ้ย เด้งไปแล้วใส่รูนี้ได้ไหมอ๋อกดไปได้แล้วเหรอฮะอันนี้คืออะไรอ่ะเหมือนเราจะต้องเจาะปากเหรอเจาะจมูกดีกว่าผมว่าสวยว่ะแล้วก็เปลี่ยนเสื้อเป็นสีขาวใส่คือยังไงอ่ะใส่เขาดีกว่าอ๋อเปลี่ยนหน้ากากอ่าสีนี้น่าจะสวยกว่าอ๋อมันเหมือนการทำอันนี้จะเป็นอีกาไหมอันนี้น่าจะเป็นเขาอะไรสักอย่างหนึ่งส่วนนี้น่าจะเป็นแบบเป็นโครงกระดูกอ่ะน่าจะยังไม่เริ่มนะให้อารัมภบทเกมอยู่หนึ่งส่วนตรงนี้การอาศัยอยู่ในเมืองที่แออัดเนี่ยทำให้ฉันรู้สึกว่าเหงาเดียวดายเหลือเกินนี่เป็นคำว่าอะไรครับฉันจะสร้างร่างกายสิ่งมีชีวิตโอ้โหโดยการรวบรวมกระดูกเนี่ยนะของสิ่งมีชีวิตเนี่ยเหรอเฮ้ยอะไรอะอยู่อะไรกันครับเพื่อนแล้วก็พันธมิตร partner นะหัวใจที่ชุ่มชื้นหัวใจที่ฟูฟักน่าจะมีความเป็นไปได้ไว้ว่าเราเนี่ยอยู่ในเมืองที่แออัดรถมันเลยติดเลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเหงาจะต้องสร้างร่างกายสร้างเพื่อนทำให้หัวใจเราเนี่ยชุ่มชื้นฟื้นฟูขึ้นมาอ่าอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าไปกันต่อผมไม่รู้เหมือนกันนะไอ้นี่คืออันนี้ ซี แปด ครับโครงกระดูกพูดเหมือนศัพท์หมอเขาจะเรียกโครงกระดูกเป็น C ป่ะหรือ A ป่ะผมไม่แน่ใจอ่ะแล้วก็วางไว้ตรงนี้ส่วนหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวนะความรู้สึกเหมือนไหมเหมือนเสียงมันดีอะนะดูดิแบบ ขยับได้ด้วยยังไงอะอะไรอะอ๋อ เข้าใจแล้วน่าจะเป็นส่วนโครงกระดูกอันนี้เป็นสันหลังมือฟันสองซี่ทำไมหน้าเราเป็นอย่างนี้หรอไม่ไม่ใช่อันนี้จะเป็นส่วนสะโพกป่ะหรือเอวป่ะที่มันอยู่ตรงก่อนจะถึงขาเขาเรียกว่าอะไรวะน่าจะเป็นขาอันนี้น่าจะเป็นกระดูกขาป่ะกระดูกซี่โครงว้าวมาแล้วเกมครับฮะอันนี้คืออะไรอะ อ๋อมันคนคอลเลกชันกลับไปในเมืองชิบีเดี๋ยวนะให้เราทำอะไรอ่ะฉันไม่ต้องการรบกวนพวกเขานะเพราะว่าเขานั่งกันนิ่งเลยนี่น่าจะเป็นเภสัชกรครับหรือหมอขายยานะเอ้ยเข้าไปได้ด้วยเหรอเฮ้ยทำไงอ่ะอะอันนี้คือเทเหรอ จริงอ่ะแล้วไงอ่ะเอ้ยมาดิ <laughs> ยามันกระเด็นหมดแล้ว <laughs> แล้วปิดฝาทำไมอ่ะหรือว่าเรายังรวบรวมไม่เสร็จอาจจะต้องมีส่วนประกอบทั้งแก้ววันนี้ด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปก่อนเฮ้ อ๋อเหมือนหมอบอกว่าให้ทำการ หายาให้เขาหน่อยนะยังไม่เข้าใจอ่ะทุกคนยังไม่เก็ตเลยนะอันนี้คืออะไรอ่ะ ทีนี้แล้วความรู้สึกเราอ่ะเหมือนใครเคยเล่นแบบพวกที่มันหล่นมาจากหินไหมไอ้หล่นมาจากพื้นอ่ะลูกๆกลมๆมาที่อยู่ในตู้เกมอ่ะแล้วมันจะหล่นมาก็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  กแกกแกกเนี่ยแล้วมันมันน่าจะต้องเข้ารูรูไหนอะดูหน่อยแล้วลองดูก่อนละอ่ะลองดูแล้วนะไม่รู้เหมือนกันว่ะ อ๋อมันไปทำทางของมันเลยเหรอ อ๋อนี่ไม่ใช่ถ้าอันนั้นก็ต้องเป็นรูนี้ใช่ไหมถูกปะถ้าอันนี้ก็ต้องเป็นรูสองรูนี้รูไหนอะแล้วใครจะรู้แล้วมันปรับไม่เหมือนกันด้วยนะผมว่าไม่รูนี้ก็รูนี้อะลองรูนี้ก่อนแล้วกันนะเอออันนี้ดีก่อนไอ้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอ่ะให้มันเรียงลงมาปุ๊บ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 แล้วก็ลงเข้ารูนี้นะได้ปะผมคิดถูกไหมปุ๊บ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 เข้ารูนี้ไม่ใช่อ๋อ ได้ไหมล่ะไม่ได้เขาต้องเอาขวดนี้เกมดีเว้ยเกมน่ารักดีเป็นความคิดนะถูกปะปล่อย เอา รู้โธ รู้นี่เหรอ ชิบไม่หลอกกูได้สองรอบสามรอบงั้นผมก็ทำอย่างนี้ได้ไหมแล้วก็อ่าให้มันลงตรงนี้ใช่ปะอันนี้ก็อยู่ตรงนี้อันนี้อย่างนี้อ่ะเข้ารูนี้ลงมาตรงนี้แล้วก็ไปทางนี้อ่ะลองดูแล้วกันเพราะว่ายังไงเราก็บรรจุถ้ามันไปสองทางเนี่ยก็บรรจุเข้ารูนี้ได้อยู่ดีโอ้ ลงไหมอ่า มานั่นแหละสิ่งที่เราคิดถูกปะเรียบร้อยได้หนึ่งกล่องมาละย้อนกลับมาเราจะต้องเอาส่วนผสมมาผสมไว้ตรงนี้แน่ๆผมคิดว่านะเดี๋ยวลองอันนี้ไปแล้วใช่ปะอันนี้เป็นรูปภาพเบอร์อะไรอะ ฮะมีหนึ่งคนเว้ยถ้าเลื่อนขึ้นมา ฮะเลื่อนเลื่อนขึ้นไปหมดเหรอ ถูกปะ ฮะแค่เนี้ย อ๋อ อะไร ไม่เก็ตว่ะอันนี้ไม่เก็ตจริงจังนะเนี่ยว้าวอันนี้คือหิน เสียงมันดีอะถ้าเราหยิบแก้วขึ้นมาเออเออเออแก้วร่วง ยังไงอะ หล่นปัก อ๋อ อ้าวมันไม่หกเหรอเฮ้ยทำงี้แตก ว้ายเอาอยู่นี่เองเหรอ โอ้โห นึกว่าแบบมันจะแตกไปแล้วไปแล้ว อ๋อ เอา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 ผมจะโยนมานะแล้วผมก็จะเอาหนังสือรับ นี่ น่าจะหมดแล้วมั้งอ่าแล้วก็น่าจะต้องเอายามาผสมหรือเปล่าวางไว้ก่อนอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็เทจะหกหมดละเทดิ เงยเทยากโอ้ยหมดเอาเอาเออเข้าไปสักอันนึงก็ยังดีเทลงไปเทลงไปเลยก้อนไอ้ จะ โอ้โห ยากกู เอา ผมไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวมันเอาเข้ากลับได้ไหมกลับมาในแก้วก่อนนะเออเออเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาเข้ามาเข้ามามันไม่เข้าแก้วอ่ะโอ้ย จ้า เข้ามาโธ่เว้ยมันเหมือนมีแรงดึงดูดอะทุกคนดูดิ อ่าดีดีอย่างนี้ทำได้ตบขึ้นไปเข้าตรงเออเออเออเฮ้ยอย่าลงโอ้โห เอายังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่ขวดนี้ขยับไม่ได้แล้วเกมแม่งอะไรวะเนี่ยคือกูงงไงคืออะไรวะต้องการใช่ไหมครับคุณหมอเอาไปเพื่อแลกกับดอกไม้หนึ่งช่อนะในดอกไม้มีอะไรอ่ะฮะเด็ดมาหนึ่งดอกเป็นดอกไม้ที่เหี่ยวแล้วนะแบบแห้งอ่ะน่าจะอยู่มานานแล้วดอกไม้ดีคาใจทำไมกูใส่ไม่ได้โอเคครับลงมานี่หนึ่งดอกอันนี้น่าจะเป็นกระดูก อ่า เหมือนเราจะต้องหาสิ่งของพวกเนี้ยตามพื้นที่ต่างๆนะโอเคพอเข้าใจละแล้วก็น่าจะต้องกลับละเอ่อตู้โทรศัพท์ได้ไหมได้ด้วยเหรอไม่มีเหรียญเว้ยเอาเหรียญจากไหนอะต้องไปหาเหรียญมาใส่ตู้โทรศัพท์ก่อนถึงจะอันนี้คืออะไรอะเป็นอพาร์ตเมนต์ของ Stranger นะใครอ่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยดูดิ แอบหลอนนิดหน่อยนะบางทีทั้งภาพทั้งอะไรพวกนี้มันดูทำให้เราหลอนๆนะเฮ้นกต้องการด้วงเหรอถึงจะอ่าโอเคยังไม่ได้นะตอนนี้มีปลา ตู้ปลาครับปลาที่ขาดปลาเหรอทำไมเราถึงรู้สึกว่าเปิดไม่ได้นาฬิกาล่ะประมาณตีหนึ่งหรือบ่ายหนึ่งห้าสิบเอ็ดประมาณนี้นี่ปลาหนึ่งตัวได้มาละเบ๊เล็งดะใครมาไขกุญแจเฮ้ยเสียงเหมือนคนเปิดห้องเลยนะ ดูดิเสียงเหมือนคนเปิดห้องอะเสียงดนตรีว่ะ อ่านี่ก็เป็นด้วงที่เราต้องการนะเพื่ออะไรอะบางทีก็อยากรู้นะเราจะติดดาวไปทำไมแล้วถ้าเมื่อถ้าเมื่อกี้เราหยิบด้วงมันก็จบแล้วไม่ใช่เหรอเออหุยมันมีเกมอย่างนี้ด้วยนะน่าสนุกนะทุกคนที่ใครเคยเล่นอะถ้ามันสามารถแบบเรียงทุกส่วนเนี่ยมันเท่ากันอะเฮ้ไม่มีตัวนี้เหรออันนี้ได้ไหมเข้ากันเปล่าวะฮะฮะ สวยละ ลงข้างล่างดีกว่าอ่าเจอหนึ่งส่วนน่าจะอยู่ตรงนี้ละมั้งเดานะไม่มีว่ะมันไม่มีตัวเนี้ยสามบล็อกอะเห็นปะมันขาดสามบล็อกนั้นไป เออ ดีดีดีเฮ้ยพอดีเลยนี่เรียบร้อยปลาตัวที่สอง ลิ้นชักปลาตัวที่สามโอ้โห ถ้าไม่สังเกตนี่เรียบร้อยไปแล้วมาหาไม่เจอนะอ๋อเหมือนอ่ะเฮ้ยอะไรอะยืดเป็นใยแมงมุมเลยปลาไปเสิร์ฟก่อนอ่าสองตัวอ๋อตัวนี้เฮ้ยปลาขาดไปตัวหนึ่งใช่ป่ะงั้นก็ต้องให้ด้วงเขาสิถูกไหมอย่างนี้ได้ไหมอ่ะแล้วไงอ่ะอ่าปลาอีกตัวหนึ่งอ๋อคือเราก็ขยับปีกมันได้อะนะ ปลาตัวสุดท้ายครับหย่อนลงไปมาได้ฟันมาละหนึ่งผมยังสงสัยว่าไอ้คนนี้จะตื่นไหมไปก่อนไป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 จะนอนคนจะนอนเหมือนแบบไล่กูอะไล่กูแค่ใช้นิ้ว ใช้นิ้วไล่นะนกอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวอ่ามีจดหมายด้วยเหรอเฮ้ยเฮ้อย่างนี้เหรอใช่ไหมแล้วก็ลงไปออกไปให้หมด ฮ่า มาแล้วหนึ่งบาทโอเคขอบคุณครับที่ใช้บริการเรานะตู้โทรศัพท์ก็ใช้ได้แล้วดิถูกปะใช้กี่เหรียญนะหกสี่ห้าเก้าถ้ากลับมาจะเห็นไหมหรือว่าต้องต้องใช้อ้าวโอเคหกสี่ห้าเก้าอาจจะต้องไปใช้เปิดอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆเป็นร้านเค้กนะเกมนี้จะจบได้ทีเดียวหรือเปล่าอะร้านเบเกอรี่เหมือนในเกมเนี่ยเราอะก็คืออยู่ในตัวคนเดียวตามเมืองหลวงนะไม่มีใครอยู่แล้วอะมีแค่เราเท่านั้นเด้เอาแล้วเราจะรู้ได้ไงอะอันนี้ไม่รู้จริงอันนี้ไม่มีอะไรบอกเลยหรือว่าต้องกลับไปก่อนถูกปะอ่ะใช่ไหมไม่สิพับเค้กครัวซองเค้กหนึ่งชิ้นเค้กถูกตัดเหรอเราก็ต้องไปหาไขกุญแจนะอันนี้เป็นโดนัทครับเค้กเค้กเล็ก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  ไม่ใช่มันขนมปังคุกกี้อ่ะมันจะยังเข้าไม่ได้รหัสอยู่นี่ให้เหยียบเลย Art Studio รหัสอยู่นี่แน่ๆหกสี่ห้าเก้าหกสี่ห้าเก้า จำได้เป็นไงล่ะบอกแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวมันเป็นความจำระยะสั้นนะหือคืออะไรอ่ะโอ้ทำได้ด้วยล่ะแล้วเราจะทำตัวอะไรลูกตาครับลูกตาเหี่ยวเฮ้ยเลยเลยช่องเลยช่องคิดว่าผมทำเท่ไหมคือคืออะไรวะจิตรกรนะผมเป็นจิตรกรแล้วตอนนี้เอออ่าฮะใครเคยดูเหยี่ยวไหมสารคดีอ่ะนี่ลูกตาเหยี่ยวนะแล้วก็ไว้ข้างในเอ้ยอ่าโอเคโอเคโอเคนี่เหมือนไหมลูกตาเหยี่ยวไหมไม่เอาอ่ะไอ้เชี่ยกูวาดอะไรของกูเนี่ยมีชายหนึ่งคนก็ได้เอาชายหนึ่งคนนะนี่วาดไปก่อนใครเคยวาดเป็นเด็กเล่นไหมอ่ะตอนเด็กๆอ่ะเขาจะวาดแบบว่าอย่างเงี้ยมีพ่อมีแม่เนาะอ่าโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมีลูกคนนึงด้วยนะไงคืออะไรอ่ะให้กูทำอะไรกูไม่ได้อะไรเลยเฮ้ยกูงงจริงนะเนี่ยตอนนี้แล้วโตมาลูกก็เป็นซูเปอร์แมนเฮ้ยไม่ใช่อะไรนะคือกูงงว่าทำไมให้กูมาทำอะไรครับอ่าพ่อแม่ลูกก็ยืนที่น้ำท่วมก็เป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับไม่เกี่ยวนะทำไมมันไม่มีอะไรเลยอ่ะขอกลับไปก่อนงงซึ่งมันเอ้าเด้ได้แล้วรหัสเอากุญแจมาสิได้ไหมไม่ได้อ่ะมีโดนัทเค้กที่มีเทียนแล้วก็ครัวซองนะโดนัทเค้กมีเทียนแล้วก็ครัวซองโดนัทเบเกอรี่มาเค้กที่มีเทียนอ่าโอ้เมื่อกี้ผมเกือบถูกแล้วนี่หว่าแค่นิดเดียวเองเออเฮ้ยอันนี้กดอะไรไม่ได้ทุกคนดูดิเอ้าทำไมอ่ะนิ่งกิ๊กเลยไอ้ผมเข้าเข้านี่ก่อนอ่ารู้เรื่องเหมือนจะต้องเอาดวงจันทร์เลมอนแหวนต้นหญ้าที่ยังไม่โตเท่าไหร่แล้วก็ขนนกมั้งอันนี้ก็เป็นขวดโหลอันนี้ก่อนมีเอ๊ะคนเหรอฮะอะไรอ่ะคืออะไรวะเดี๋ยวนะนี่เหรอเข้าใจแล้วเออน่าจะต้องเรียงตามความสูงอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่อยู่นี่ไหมไม่ใช่เหมือนกันอ่าอันนี้เหรออ่าถูกไหมแล้วอันนี้ก็เป็นอันนี้อ่าดีเกมนี้ดีครับใช้ความคิดเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้แบบว่าทำให้เราปวดหัวเท่าไหร่นะไข่ครับนี่เป็นไข่แบบที่เขาเรียกว่าอะไรอะไข่ที่คนรวยเขากินกันเนาะที่แบบต้องมีชามอย่างนี้ด้วยนะแต่เราไม่ได้ตอบไข่กู <laughs> ทำไมไข่ออกมาเป็นอย่างเงี้ยไข่กระต่ายเหรอเออใช้ได้อยู่นะไอ้ยขนมปังอยู่นี่ละขวดซองขอกล้วยโอเคอ่ะตัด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 ไว้เออเดี๋ยวนะเหมือนมันไม่เท่ากันแฮะวางตัวไหนก็ได้เหรอถูกปะถ้าไม่ถูกผมอาจจะผิดกูว่าละถูกไหมไม่ถูกเฮ้ยอันนี้ถูกถูกแล้วออกไม่ได้นี่ผิดไม่ออกได้ไหมออกได้สองอ่ะสองอยู่นี่ไหมเอาออกได้อ่ะทำไมอ่ะทำไมอันนี้ออกไม่ได้อ่ะเอ้าเอาออกได้หมดนี่ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดวอตไม่ถูกแล้วเรียงยังไงอ่ะเอามาก่อนดิหมดแล้วนะเฮ้มีแล้วนี่หว่าแล้วจะเอาไปทำอะไรอ่ะไม่ต้องแล้วนี่ใช่ป่ะเดี๋ยวลองดูก่อนลองดูอันอื่นก่อนแล้วกันอันนี้ไม่เข้าใจกำลังงงอยู่มีขวดโหลอ่าฮะเข้ามาในขวดโหลวอตเติมเหรอเฮ้ยนี่ไงนี่นี่ไงใช่ป่ะแล้วไงต่ออ่ะเปิดทุกอันเลยดิอ๋อให้เราสุ่มเสี่ยงเอาเหรอว่าจะเจออะไรไม่เจอแสดงว่าก็หมดขวดโหลแล้วป่ะถ้ามันเลยขวดโหลมันจะเปิดไหมเกมจะลงมาถึงขนาดไหนมีความข้องใจสูงนี่ทำซับกันเลยลงมาแล้วลงมาแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะมันจะหมดแล้วแหละอ่าได้มาละเป็นดอกดวงจันทร์นะต้องการในดอกนี้ปะอุ้ยขวดโหลสั่นต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแผ่นดินไหวเหรอต่อไปครับมาเป็นทำอาหารการอะไรวะเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อเชี่ยอะไรวะ อันนี้เอ๊ะ อยู่ไหม ฮะอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูงงมันคือรหัสเหรออ๋อแหวนอยู่นี่นี่ไงแหวนแต่ว่าแล้วเราจะทำได้ไงอ่ะ อ่า อยู่นี่นี่เองสามเหลี่ยมงวงช้างแล้วก็หนูเหมือนหนูเนอะสามเหลี่ยมงวงช้างหนูสามเหลี่ยม อ่าอันนี้ก็เป็นงวงช้างอันนี้ก็เป็นหนูนะถูกไหมอ่าแหวนก็ขึ้นมา น่าจะครบส่วนแล้วปะมีต่อได้ปะดูดิเอาไม่ได้แล้วหมดโอเคถ้าไม่ครบแสดงว่า กูว่าแล้วกูขาดจริงๆด้วยเลื่อนได้ไหมอ่ะเฮ้อ๋อนี่มีอีกเหรออุ้ยอุ้ย ให้ต่อไม่ใช่ดิไม่เข้าพวกเลยเนี่ยจุดได้ไหมจุดตรงนี้อ่ะอยู่ตรงนี้ไหมน่าจะเป็นแบบว่าโนมิโนอ่ะแต่เป็นโนมิโนแบบสามเหลี่ยมอ่ะ น่าจะได้น่าจะสิบเป่งละมันต่อได้อันเดียวอ่ะต่อได้อันเดียวอันนี้เป็นสามอันนี้เป็นสามสามนี้ได้ไหมไม่ได้อ่ะถ้าเป็นสี่ตัวเนี้ยสี่ต้องอยู่ตรงนี้สิถูกปะแล้วอ๋อหนึ่งไม่มีอ๋อหนึ่งมีอยู่ตัวหนึ่งนี่ไงแล้วก็เป็น เป็นสามไม่ใช่ผิดอันนี้เหรอไม่ดิ ถ้าอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวผมขอยืนก่อนมาก่อนนะ how to เริ่มใหม่ได้ไหมเออเออยังไงดีวะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะไอตัวตรงกลางต้องอยู่ตรงนี้เอาไม่ใช่นี้ต้องเป็นตรงอ่าต้องเป็นฝั่งนี้ถ้าเป็นตรงกลางตัวนี้ได้ไหมสามช่องเฮ้ยไม่มีสี่อ๋อมีสี่อยู่นี่สี่ตรงนี้เป็นสองสามไม่มี มันสลับไม่ได้ด้วยนะประเด็นเนี่ยมันคลิกได้คลิกขวาก็คือคลิกคลิกขึ้นมาเฉยๆคลิกซ้ายก็คือคลิกมาเฉยๆเกมเพี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> กูคล้องจ้องใจแล้วกูเนี่ยเอ๊ะ ฮ่า อันนี้เป็นสามได้ไหมล่ะอ๋อไอตัวนี้มันเออไม่ใช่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 สองก็ไม่มีแฮะแสดงว่าต้องเปลี่ยนตรงกลางอะสิยังไงวะหรือว่ากลางอันนี้ถูกแล้วแค่ไปเอาสองนี้มาได้ไหมแล้วก็หนึ่งตรงนี้หนึ่งอันนี้ดีกว่าผมว่าเออแล้วก็เป็นสามอันนี้สามมีอันเดียวอะมันอันอื่นไม่ได้อะเพราะผมโยกอันนี้มาสองสามรอบแล้วนะแต่ทีนี้สองมันไม่มีไงฝั่งเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยต้องเปาเนี่ยฝั่งเนี้ยมันไม่มีอะมันมีแต่สามมาสิอ๋อมันเป็นสามไม่ใช่สี่แม่มองผิดครับเออสามเราก็ไม่มีแล้วอะหมดโอ้อันนี้ก็ไม่ใช่ว่ะหรือว่าเราต้องควรจะต้องทำสิ่งที่มันถูกก่อนจากเริ่มจากฝั่งนี้ได้ไหมเออทีนี้แล้วหนึ่งโอ้ยหนึ่งมีตั้งหลายอันเนาะหนึ่งอันนี้ได้ไหมแล้วกูไปแยกส่วนกันหมดแล้วเนี่ย <laughs> ประเด็นคือหาส่วนฝั่งตรงข้ามไม่เจอไงอ่านี่เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยไม่ได้ขาดหก ชิ้นเดียวแม่งเอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยกูขาดแค่สามชิ้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวแทนต้องมีตัวแทนอันนี้ไม่ได้หรอกเช่นอะไรเนี่ยอะไรวะขอกลับไปก่อนได้ไหมกลับมาใหม่ได้ไหมมันจะขึ้นให้เหมือนเดิมปะโอ้ยเหี้ยมีย้อนกลับให้กูไหมเนี่ยแล้วประเด็นกูกูแยกส่วนมาแบบไม่ถูกกันหมดแล้วเนี่ยจะทำอย่างไรให้ตรงกลางมันเท่ากันดีอันนี้ได้ไหมเอาขอลองดูก่อนละกันมีหนึ่งกับมีสามมีสามมีหนึ่งได้ไหมมันมีแค่อันเดียวแต่ถ้าสามมันมีแค่อ่านี่ได้อยู่แต่ว่ามันก็เออตัวห้ามีแค่อันเดียวจริงเพราะงั้นสามไม่ใช่ถ้าเป็นสี่ตัวนี้ได้ไหมเป็นสองอ๋อไม่ได้คนละฝั่งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้นี่ไงแล้วให้หนึ่งตัวนี้แทนได้ไหมล่ะสามตรงนี้อันนี้ก็เป็นนี้เฮ้ยเอ้า ผิดโอ้โห มองได้ไหมงั้นเปลี่ยนไปตอนนี้แทนอ่าเปลี่ยนไปสองอ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถูกเออเลมอนโอ้โห ยืดเลยกว่าจะได้แม่มาแล้วหนึ่งตู้อีกตู้หนึ่งครับเป็นตู้ยานะโอเคตู้นี้ไม่มีอะไรนะเอ้าเอาตู้หลอกผมก็ต้องไปจัดเรียงไอตัวชาร์จคุณก็นึกว่าเอามาหลอกไม่จริงว่ะมันเอามาต้องเล่นด้วย แล้วกูจะเข้าใจคุณไหมครับพ่อหนุ่มโอ้เสียงดีเนาะเสียงมันชอบอะประเด็นคือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอันนี้ทำไมถึงเป็นห้าทำไมถึงเป็นสามอ๋อเดี๋ยวนะถ้าเมื่อกี้เอ้ยโหคิดคิดลึกไปหน่อยน่าจะเรียงอย่างนี้หรือเปล่าแบบหนึ่งสองสามได้ไหมก็สี่ห้าเออกูกูทำอะไรอยู่วะเนี่ยห้าแล้วก็หกเจ็ด แปดแค่นี้เหรอ ที่กูคิดลึกไปหน่อยเหรออ๋อมันก็แค่นี้นี่เองเกมมันดูเปลี่ยน ชีวิตโอ้ยนิดเดียวนึกว่าจะอ่า ผสมเค้กครับเฮ้ยปั้นเค้กเหรออ๋อ อ๋อไม่ได้เค้กเขาเรียกคุกกี้คุกกี้ หลงไหลไปนานเกินอ่าสักหกชิ้นได้ไหมอ่าหกชิ้นแล้วไงต่อกลับมาแล้วยังไงอะฮะเอาเอาเอาคุกกี้ไปทำอะไรเตาเหรอฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแล้วไงต่ออ่ะ อ๋อมันอยู่ตรงนี้ ฟันอีกซีกหนึ่งโอเค โอ้ยแล้วว่าหาไม่เจอนึกว่าจะแถมอะไรให้ด้วยหมดแล้วมั้งในเมืองเนี้ยถูกปะ ดี อืมต่อไปเลยครับเป็นอะไรนี่เดี๋ยวนะขอดูหน่อยมันมีร้านซักผ้าหนังสือเป็นคนอะโลกแล้วก็อะไรอะโอ้มันเป็นด่านๆไปมันเป็นเมืองเมืองไปตรงนี้ไหนเข้าดิร้านซักผ้าดิโอ้ในนี้มีคนอยู่นะเอ้ยอ๋อนี่ไม่ยากปะโอ้ยากแล้ว นึกว่ากดได้ทีละอันไปทุกอันเลยเหรอเฮ้ยถ้าอันนี้เลื่อนไหมอ๋อ อ่าฮะโอเคแล้วก็เลื่อนอันนี้ใช่ไหม อ่า คืออะไรอ่ะน่าจะเป็นโค้ดรหัสผ่านหรือเปล่า ลองดูดิไม่แน่ใจแฮะมีตู้หยอดอันนี้มันน่าจะเมืองมั้งโอเคไปทางนี้ เฮ้อ๋อเอาออกไปหมดเลยงั้นก็เคลียร์ให้หมดเลยแล้วก็ไปดูรหัสดิเมื่อกี้ลักยิ้มหน้าบึ้งแล้วก็ภูเขาน้อยลักยิ้มอ่าลักยิ้มหน้าบึ้งแล้วก็ภูเขาน้อย เออเป็นชิ้นส่วนหนึ่งชิ้นได้อะไรมาครับไม่รู้รอดูไปก่อนซักเสื้อมาตาบอดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมอ่ะ อ๋อ ยังไงอ่ะ อะไรวะ ฮะฮะเดี๋ยวนะ อ๋อกดในที่โล่งๆว่างๆเห็นไหม อ่าหมดละ ได้หนึ่งชิ้นมาเก็บไปน่าจะต้องเอาไปประกอบอะไรสักอย่างหนึ่งอะคิดว่านะหมดยังวางดิ อันนี้ไม่มีละหมดโอเค เฮ้ยอย่าบอกว่าตู้โอ้โห โคตรเยอะ โอ้ยอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันให้ตายเถอะเอองั้นสักตู้หนึ่งได้ไหมตู้นี้กดได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้มาแล้วหนึ่งชิ้นได้แบบบังเอิญด้วยนะเอออันนี้ปุ๊บเสียบเข้าไปไปครับถอยเออกดผิดถอยก่อนถอยก่อนเมื่อกี้เรากดตู้ไหนตู้นี้ลองดิอ๋อมันเหมือนกันเหรอ อ๋อคือคือเปิดแล้วก็เป็นอย่างนี้พอปิดแล้วก็จะแบบไม่หมุนมีรูปภาพหนึ่งรูปอยู่นี่อ๋อ โอเคเจอแล้วไอ้บางอันก็เจอง่ายๆก็เจอนะบางอันมันเจอยากๆก็แบบเฮ้ยโอ้นี่ไงส่วนนี้ถูกปะประกอบเข้าไปหนึ่งใส่ตูดสองแล้วก็น่าจะเป็นปีกป่ะส่วนนี้ผมว่าไม่น่าใช่อาจจะเป็นขาก่อนไหมโอ้ไม่ถูกว่ะผิดส่วนอันนี้ป่ะเอ๊ะเดี๋ยวนะอ่า พอมันใช่มันก็จะดูดเข้าไปเลยยังไม่ใช่ยังไม่ใช่อันนี้จะเป็นหน้าป่ะโอเคแมลงตัวอะไรวะเนี่ยแมลงตัวนั้นป่ะเนี่ยฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา บริโมนี่นี่ประกอบฝั่งนี้ อ๋อมีหลอกด้วยนะน่าจะเป็นหนวดเยี่ยมประกอบ สุดท้ายเป็นปีกนี่ ได้มาเลยชิ้นครับตัวอะไรอะแมงวันเหรอหรือจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะด้วงมาหมดยังวะเดี๋ยวนะขอดูก่อนน่าจะหมดแล้วมั้ง ตะกร้านี้ไปแล้วนี่เอาประกอบเข้าไปดิถ้ายังไม่หมดเดี๋ยวต้องกลับมาเช็คอีกทีว่าขาดอะไรไปบ้างอันนี้ใส่เข้าไปใส่เข้าไปอ่าปลดล็อกมาแล้วย้อนกลับมาดูดิในตู้นี้มีอะไร มือครับดีส่วนนี้ดีมากประกอบเก็บไปหมดร้านนี้ออกเลยต่อไปครับเป็น ร้านหนังสือ library ไปร้านหนังสืออันนี้หนึ่งสองสามสี่มีเกมด้วยอ่ะอันแรกก่อนเลยแล้วกัน <laughs> ที่มาถึงก็เถื่อนเลยเหรออะไรวะเนี่ยขยับไม่ได้นะเป็นเกมที่แปลกเนาะเอ้าเจอแล้วอ๋อเหมือนจะต้องเอาส่วนนั้นมาใส่ในนี้ด้วยเหรอแสดงว่าอย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้ดิถูกไหมแล้วก็ขาดไปอีกชิ้นหนึ่งที่ต้องมาใส่โอเคเอองั้นเอ้ยเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันมันใกล้กว่าเป็นชั้นเดียวกันนกต้องเออเออทำไมอ่ะอ๋อนี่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 หนึ่งตัว อันนี้เป็นตัวที่สอง ขาดไปตัวหนึ่งอยู่ในหน้าอื่นปะเนี่ย <laughs> ทำไมมันหายากหาเย็นเหลือเกินวะไม่ว่าเกมชิวๆสบายๆนะมีอะไรอ่ะ เจอละหมดยังเผื่อไม่ต้องกลับมาอีกไม่มีแล้วนะ นกอยู่นี่ครับแล้วก็นกตัวนี้นะโอเค น้องก็ให้มาแล้วหนึ่งตลับเกมบอยเหรอเอาตะเก่าเลยกูมาต่อไปน่าจะเป็นลูกคิดใช้ได้ไหม ไม่ได้เฮ้ย เฮ้ย ว้าวยิ่งคิดยิ่งมาว่ะกดติ๊กตักติ๊กติ๊กติ๊ก อ๋อหมอเข้าใจแล้วเหมือนมันต้นไม้มันงอกมาเรื่อยๆจนทำให้แก้วมันตกแล้วก็มีของอยู่ในนี้ย้อนกลับไปตลับเกมบอยจริงด้วยปะเนี่ยคิดถูกด้วยอามาน้องให้มาแล้วหนึ่งชิ้นนี่คือมีอีกไหมไหนดูดิเผื่อมีอีกไม่แน่ใจไงหล่นใส่หัวเลยดีกว่าปัก วางหาอีกชิ้นหนึ่งน่าจะอยู่ในตลับเกมบอย คิดถูกด้วยว่ะตลับเพ้อเกมอะไรอะ แล้วไงอะเสียบข้างบนเหรอ ฮะเดี๋ยวนะ อะไรวะ เฮ้ย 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 gravity นี่ดีมาก ต้องรวมเป็นกระจุกเดียวกันไหมอ่ะเราค่อยขึ้นไป ถูกไหม แล้วค่อยปัดลงมาแล้วก็กดเร็วๆดูดนี่เป็นไงล่ะดูเข้าไปดูเข้าไปดูดูด เยี่ยมมาแล้วหนึ่งชิ้นเหมือนตายนี่เลยอ่ะใครเคยดูพวกนี้ป่ะ Resident Evil อ่ะตาผีชีวะใส่ลงไปครับเป็นผีชีวะ มาดิเขาเรียกว่าอะไรซี่โครงป่ะโอ้ก็เจอ น่าจะครบแล้วแหละร้านนี้ไป ยาวๆเลยทุกคนต่อไปน่าจะเป็นน่าจะเป็นบ้านใครสักคนหนึ่งเนี่ยแหละลองเข้าไปดูดิเฮ้ยมีสร้อยคอเหรอวางลงไปดิแล้วเขาเรียงยังไงอ่ะ นี่ถูกป่ะลองดูนะ ไม่ถูก อ่ะ เขาต้องเรียงยังไงอ่ะไม่รู้ทุกคนครับเพื่อสำหรับคลิปนี้ทุกคนถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจิรานนท์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยไว้ตามเวลาคลิปนี้ผมว่าผมผมขอตัวไปนั่งเรียงดาวก่อนนะมีอันนี้ด้วยเบ็ดตกปลานะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมข้างบนขึ้นได้ไหมได้ด้วย